รายการเว่านัวหัวม่วน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่รายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์ มาพบกับผมปอไทยโฮมนะครับทุกวันจันทร์ฮอดวันศุกร์ครับพ่อแม่พี่น้องบ่าย2ครึ่งฮอดบ่าย3ครึ่งครับรายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์มาพร้อมความสนุกสนานบทเพลงต่างๆ พร้อมกับศิลปินแขกรับเชิญนะครับทางช่อง PSI 59 ครับผม รวมถึงนะครับช่องทางต่างๆครับนี่ ว่าสิเป็นจานGMMZ นะครับผมจาน i4Z นะครับ IPM นะครับ มี 2 ระบบครับพี่น้องครับ ระบบ KU band กับระบบ C band นะครับพี่น้องก็ลองเบิงนะครับว่าเจ้าติดระบบใดนะครับกับเลขหลักๆก็สิอยู่59 กับ 102 นะครับพี่น้อง 102 นั่นเองนะครับผมและก็มี mobile application พร้อมเด้อผู้ใดคานเบิงโทรทัศน์ก็เข้าไปเบิงในมือถือก็ได้นะครับ ไปดาวน์โหลดกันมาไว้ครับ MVTV นะครับดาวน์โหลดฟรีๆครับทั้งระบบ iOS และระบบ Android นะครับพี่น้องเข้าไปดาวน์โหลดก็ไว้แล้วก็ซีได้เบิงช่องทางต่างๆครับของ MVTV นะครับมีหลากหลายช่องครับหนัง ละครซีรีส์นะครับรายการเพลงต่างๆนะครับมีหลากหลายครับผมรายการเกษตรก็มีด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่สนใจการเกษตรนะครับผมรวมถึง Facebook Fanpage ของ Esan-TV ตอนนี้ก็ต้องถ่ายทอดสดกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อเข้ามารับชมกันได้ กดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับผม นี่ก็เป็นช่องทางการรับชมนะครับ ก่อนอื่นนะครับพี่น้อง ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการเฮาซาบซึ้งน้ำตาสิไหลนั่นก็คือเครื่องสีขาวอ่อนซอออน สีข้าวดีมีมาตรฐานต้องเครื่องสีข้าวออนซอนเพิ่นว่าเด้ นี่ครับผมเครื่องสีข้าวเฮามีทั้งหมด3รุ่นนะครับพี่น้องครับไปเริ่มจากรุ่นแรกกันเลยครับรุ่นแรกนี่เป็นรุ่นตัวใหญ่สุดนะครับตัวท็อปนะครับมีระบบ2หัวนะครับ1หัวสีกับอีก1หัวบดนะครับพี่น้องมาพร้อมตะแกรงสั่นครับรุ่นนี้ก็สิราคาอยู่ 15,000 บาทครับสรรพคุณผมกับโค้งสิบ่ต้องบอกอีหยังหลายเพราะว่าของเขาดีจริงๆและก็ที่สำคัญผมบอกอยู่ซุมือซุเว่นนะครับหวังว่าพี่น้องกับโค้งสิได้รู้ข้อมูลแล้วในเบื้องต้นนะครับผมและก็รุ่นต่อไปครับหน่อยลงมาจักหน่อยหนึงครับเป็นรุ่นหนึ่งหัวสีมาพร้อมตะแกรงสั้นนะครับผมราคาก็สิถือลงมาเลยพี่น้องเหลือ 1,500 บาทเท่านั้นครับผมและก็รุ่นต่อไปนะครับเป็นรุ่นน้อยที่สุดนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพในการสีเขานี่โอ้โหบ่แพ้รุ่นใหญ่เลยครับพี่น้องเป็นรุ่นหนึ่งหัวสีมาพร้อมตะแกรงธรรมดานะครับบ่แม่นตะแกรงสั้นเด้อพี่น้องตัวนี้แต่ว่าราคาอยู่ที่ 8,999 บาทราคาถูกมากๆนะครับเหมาะสำหรับเกษตรกรในครัวเรือนที่ปลูกข้าวไว้กินเองนะครับผมและก็นอกจากเครื่องสีขาวแล้วเฮาก็ยังมีเครื่องปอกข้าวโพดก็เครื่องซับหญ้านำเด้อพี่น้องเครื่องปอกข้าวโพดนี่ปอกบักทุดินก็ได้ได้บักทุดินบ้านเฮาเนี่ยบ่ต้องไปปิดให้มันเมื่อยมือแหละพี่น้องเอ้ยจับยัดใส่เครื่องปุ๊บมันก็สิปลอกปลอกออกมาให้เฮาเลยนะครับผมซื้อไปไว้ใส่คุ้มแน่นอน 8,899 บาทเท่านั้นครับผม เครื่องซับหยางของเฮานะครับซับได้ทั้งหยวกกล้วยกิ่งไม้นะครับกิ่งไม้ต้องกิ่งไม้อ่อนนะพี่น้องเด้อกิ่งไม้แก่ๆเนี่ยไปซับเครื่องสีมุนนะครับ นะครับต้นกล้วยก็ซับได้ครับพี่น้องครับราคาอยู่ที่ 12,999 บาทเท่านั้นครับทุกรุ่นที่ผมบอกว่านี่รับประกันมอเตอร์ 6 เดือน รับประกันโครงสร้างของเครื่อง 2 ปี ส่งฟรีทั่วไทยครับพี่น้องครับโทรกันเข้ามาเลย 0982637999 นะจ๊ะ 0982637999 นะครับโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงบอก <laughs> นะครับแต่โทรมากลางเว้นกับสิปลอดภัยกว่านะพี่น้องนะหรือ Facebook Fanpage ของ Esan-TV ก็ได้ครับทักกันเข้ามาบอกนะครับแอดมินพร้อมถ่าตอบอยู่นะครับพร้อมรับออเดอร์จะเสมอ สินค้ามีจำนวนจำกัดอีหลีเด้อพี่น้องเด้อฝ่าวช้าหมด อดนะจ๊ะนะครับอ้าวมือนี้มีศิลปินหนึ่งหนุ่มหล่อมากครับสิเป็นผู้ใดนั่นพอกันช่วงหน้าครับผม
รายการเว่านัวหัวม่วน
แพ้เท่านั้นตัว คือหาทางไปต่อบ่เห็น เตรียมใจยอมรับว่าเป็น คนแพ้เตรียมตัวเต็มใจ อ้ายสู้เขาบ่ได้ จังใดน้องก็เลือกเขา ภาพเขากับเจ้าแล่นเข้าสมองต้องตกอยู่ สถานะเป็นรอง อ้ายสิฝืนสิบืนไปต่อจังใดให้เบิดใจก็สู้เขาบ่ได้ หรือต้องตัดใจ ยอมปล่อยน้องได้ไปกับเขา คำว่าแพ้คำเดียวแล่นต่ำใจอ้ายจนแตกสลายเจ็บหลายสิตายย้อนน้องเลือกเขา สิไปต่อจังใด ลมหายใจของอ้ายคือเจ้าเจ็บหลายที่น้องหักแต่เขา เบิดใจน้องก็มีแต่เขาอ้ายแพ้เขา สุยาง อ้ายสิฝืนสิบืนไปต่อจังใดให้เบิดใจก็สู้เขาบ่ได้ หรือต้องตัดใจ ยอมปล่อยน้อง ได้ไปนำเขา คำว่าแพ้คำเดียวแล่นต่ำใจอ้ายจนแตกสลายเจ็บหลายสิตายย้อนน้องเลือกเขา สิไปต่อจังใด ลมหายใจของอ้ายคือเจ้าเจ็บหลายที่น้องหักแต่เขา เบิดใจน้องก็มีแต่เขาอ้ายแพ้เขา สู่อย่าง คำว่าแพ้คำเดียวแล่นต่ำใจอ้ายจนแตกสลาย เจ็บหลายที่ตายย้อนน้องเลือกเขา สิไปต่อจังใด ลมหายใจอ้ายคือเจ้าเจ็บหลายที่น้องหักแต่เขา เบิดใจน้องก็มีแต่เขาอ้ายแพ้เขา สู่อย่าง เจ็บหลายที่น้องหักแต่เขา เบิดหัวใจน้องก็มีแต่เขา อ้ายแพ้เขา สู่อย่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อแม่พี่น้องครับสิบอกกลางอีกแล้วคำว่าช่วงที่2ของรายการครับผมยืนอยู่กับศิลปินหนุ่มรูปหล่อชื่อยังครับผม
ชื่อหนึ่งพนม V6 ครับผม
หนึ่งพนม
ครับผม
V6 เป็น V6
V6 ครับ
อ๋อ V6
V6 ครับ V6 Music ครับผม
อ๋อเป็นค่ายเพลง V6 Music ครับ
เป็นค่ายเพลง V6 Music ครับผม
โอ้ซื้อเหรียญนี้ซื้อคุณหนึ่ง
ซื้อหนึ่ง
ซื้อหนึ่ง
ซื้อศิลปินหนึ่งพนมครับผมครับผม
หนึ่งพนมนะครับอยู่ค่าย V6 Music
ครับผม
นะครับอ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวเราพักความมวลไว้สักคราวเดียวครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับ
ครับผม
รายการเว่านัวหัวม่วน อ้าวเข้ามาช่วงที่ 3 ของรายการครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ยืนอยู่กับคุณหนึ่งพนม วีหก วีหก คุณหนึ่งเป็นคนจังหวัดใดครับ
เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีครับ
อุบลราชธานีวะครับ
คนอีสานบ้านเฮา
ตอนนี้อยู่กรุงเทพหรืออยู่อุบลครับนี่
อยู่กรุงเทพครับ
ตอนนี้มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอะครับ
<laughs> ครับผม
ประกอบอาชีพหยังอยู่ครับตอนนี้
ร้องเพลงร้านอาหารนำกะเฮ็ดงานโรงงานนำจังซี่นะครับ
เอาเฮ็ดงานโรงงานนำแล้วก็ร้องเพลงร้านอาหารนำ
ครับผม ครับผม
แล้วแบ่งเวลาจังไดครับ
เวลากับเวลาว่างเฮาก็มาหัดร้องเพลงแล้วก็เวลากลางคืนเลิกงานก็ไปเฮ็ด ไปร้องเพลงจังซี่นะครับ
อ๋อไปร้องเพลงเฮ็ดงานอยู่แถวใดครับนี่
อยู่แถวพระราม2ครับ
พระรามสอง
ครับผม
โอ้นี่มือนี้ก็มาจากพระรามสองเลยป่ะครับโอ้โหคนละโยชน์เลยเด้
แม่นครับ
อ๋อเคย
ไกลครับไกล
ไก่เคยมา Esan-TV ห้องป่ะครับ
เคยมาครับผมมาฝากเพลงน้ำตาหมาแหละรอบนึงเนาะครับ
เคยมาแล้วมั้ย อ๋อมาสมัยไอเจไอหนุ่มเห็นไหมครับเจจะไล่หนุ่มบันไพเนาะ
แม่นครับ ครับ
เห็นว่าเราบ่ปฏิเสธแล้วครับผมเจจะไล่ <laughs> เจไอ้นี่เมื่อกี้ เคยมาแล้วเทื่อนึงนะครับ
เคยมาแล้วครับผม
ตอนนั้นอยู่ค่ายวีหกนี่ครับ
อยู่วีหกครับผมก็เฮ็ดมาสามไอ้สามซิงเกิลแล้วครับ
สามซิงเกิลแล้ว
สามซิงเกิลแล้วมา
แล้วเลยไม่ได้ร่วมงานกับวีหกได้ยังไงครับ
ก็ได้ ก็รู้จักกับโปรดิวเซอร์เพิ่นนะครับโปรดิวเซอร์เพิ่นก็อยู่วีหกเพิ่นเห็นผมร้องเพลงเขียนเพลงเพิ่นก็เลยแนะนำมา ออดิชั่นที่ค่ายวีหกครับ
อ๋อแล้วรู้จักกันทางไหนครับเนี่ย
ร้านอาหารครับไอ้ไปร้องเพลงพอกันครับ
ร้านอาหาร เจ้าไปร้องเพลง
ครับผมเพิ่นก็
ก็คือไปรับจ้างร้องเพลง
ครับเพิ่นก็เล่นดนตรีอยู่แล้วนะครับก็เล่นดนตรีกลางคืนนำจังซี่นะครับ
อ๋อเพิ่งจะเล่นดนตรีกลางคืน
ครับผม
ลองเป็น backup หรือลองเป็นศิลปินเดียวครับ
ร้องเป็นศิลปินเดียวเนี่ยครับเป็นร้องตามร้านนั้นร้านนี้นะครับ
อ๋อ แล้วก็มีวงเล่นในห้องสิบ่
แม่นครับ
อ๋อก็เลยได้ไปเจอกับโปรดิวเซอร์ซื้อยังครับโปรดิวเซอร์
เพิ่น อาจารย์โหลดหัวลำโพงครับพี่โหลด
พี่โรดหัวลำโพง
วงหัวลำโพงครับ ครับ
อ๋อก็เลยชักจูงแนะนำกันไปจังไหนบัดนี้
ก็เพิ่นก็มาเป็นตอนนั้นเพิ่นเป็นโปรดิวเซอร์อยู่วีหกเพิ่นว่ามาทำเพลงกับพี่ไหมเดี๋ยวเพลงที่หนึ่งเขียนเอาไปเสนอในห้างดูเผื่อแกชอบแกอยากทำซิงเกิลก็เลยได้เฮ็ดในห้างก็อยากเลยเฮ็ดซิงเกิลแรกขึ้นมาเป็น
อืม อ๋อ อื ม อ๋อ ก็คือไปเสนอปุ๊บนี่เขาเอาปั๊บเลยบ่หรือจังไหน
ครับผมเพิ่นก็ อยากเพิ่นก็ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงแล้วก็ฟังเนื้อเพลง
อืม
เพิ่นก็เลยว่า
อ๋อ
เฮ้ยน่าสนใจลองทำดู
อ๋อ
พี่ชอบเหมือนกันเพลงเพิ่งฮู้ว่า
ผู้หนึ่งนี่แต่งเพลงเองพร้อม
เขียนเองครับ เพลงแรกเป็น
ฮัดเขียนมาจากไหนฮัดเขียนมาจาก
ตรงนี้ผมก็ เป็นคนมักฟังเพลงอยู่แล้วนะครับ ก็เลยแบบ
อืม
พอดีผมก็อกหักเนาะ
อ๋อโอเคก็ดี
เอาไงอก ก็เลยเขียนเบิ่งเขียนลองเขียนเบิ่งนะครับ
เป็นบ่อเกิดของหลายๆศิลปิน
ครับผม
นะครับเพราะว่าผู้ยิ่งนี่เอง
ครับ
ผู้ยิ่งนี่คือแรงผลักดันเห็นเขาแต่งเพลงแต่งเพลงแรกออกมาซื้อเพลงอย่างนั้น
แม่ เพิ่งฮู้ว่าเจ้าหลายใจครับ
เพิ่งฮู้ว่าเจ้าหลายใจเนื้อหาประชดประชันอย่างเดียวเลยมันมั้ง
ก็ คือว่าเป็นการระบายความรู้สึกความข้างในออกมานะครับว่า
อืม
เราไปเห็นเขาโพสต์กินข้าวกันชวนกันกินข้าวทั้งๆที่เขาเป็นแฟนกันกับเรานะครับ
ครับ
ไปส่วน
อันนี้คือเรื่องจริงเลยมั้ย
ไอ้เรื่องจริงเลยครับ
โอ้โห
ก็เลยแบบว่า มันจุกครับจุกอยู่ข้างใน
มันจุกในใจ
มันแน่น
ตอนนั้นเขาก็ตั้งใจทำมาหากินเฮ็ดงานอย่างเดียว
แม่นแม่นครับ
แต่ว่าเขากลับแอบไปมีชู้ไปเล่นชู้
มัน ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะครับก็เลยเอามาเขียนเป็นเพลงซิงเกิลแรกเลยออกกับค่ายวีหกก็คือเพลงนี้เลย
แม่นครับผม
และหลังจากนั้นมามีเพลงไหนต่อครับ
ก็ผลงานที่สองก็เพลงน้ำตาหมาได้
น้ำตามา
ครับได้
ที่ได้เบิ้ง MV ไปเมื่อกี้นี่ป่ะ
แม่นครับผม
อ๋อ
อาจารย์แจ็คลูกอีสานเป็นคนเขียนครับแจ็คลูกอีสาน
อ๋อแจ็คลูกอีสานเป็นคนเขียนให้
ครับผม
คือเจ้าของเขียนเองนี่มีเพลงเดียว
แม่นครับ
นะครับและมาสู่ซิงเกิลล่าสุดที่มามือนี้
ครับผม
ร้องไปเมื่อสักครู่นี่ชื่อเพลงอย่างนะครับ
ชื่อเพลงแพ้เขาครับ
แพ้เขาอีกแล้วบ่
แพ้เขาอย่างเดียวครับช่วงนี้
โอ้ เพลงนี้ผู้ใดเขียนให้ครับ
ได้อาจารย์ออกวิสกี้ครับผมเป็นคนเขียนให้แล้วก็
อ๋ออาจารย์ออฟฟิศกี้
อาจารย์เน่งจิรวัฒน์ปานผมเป็นคนเป็นโปรดิวเซอร์นะครับเพลง
อ๋ออาจารย์หนึ่งจิรวัฒน์ปันภูมิเป็นคนเรียบเรียงดนตรีเลย
ครับผม
ก็คือเพลงแรกเพลงสองนี่ผู้ใดเรียบเรียงดนตรีให้
เพลงแรกได้อาจารย์โหลดหัวลำโพงนะครับเป็นเรียบเรียง
อ๋ออาจารย์โรดโปรดิวเซอร์เฮ็ดให้เลยเพลงที่สองครับ
แมนครับ เพลงที่สองอาจารย์มาร์คใบเตยครับผม
อ๋อมาใบเตยนะครับเพลงที่สามมาอาจารย์หนึ่งโอ้แต่ละคนนี่ซื้อว่า
ครับผมเป็นคนเรียบเรียง ไต่ขึ้นมาเลย
โอ้โห
มีแต่ฝีมือครับ
คือ ระดับ เขาเอิ้นหยังระดับรุ่นใหญ่ในวงการ
ปรมาจารย์ แมนครับผม
นะครับในวงการโปรดิวเซอร์วงการนักแต่งเพลงนะครับ
ครับ
ก็เลยมีซิงเกิลนี้ออกมาซิงเกิลนี้ออกมาเขียนมาจากเนื้อเรื่องจริงเข้าบอหรือว่าจังไดอีก
ตรงนี้ ผู้ใหญ่เพิ่นให้ไอ้อันนี้ไปนะครับให้โจทย์ไปว่าเขียนเพลงในลักษณะคนแพ้เนี่ยครับให้เขากับ character ผมเพิ่นว่าเนี่ยครับเพิ่นว่าอาจารย์ออกเพิ่นก็เขียนออกมาได้ดีเพิ่นก็เลยให้ผมมาถ่ายทอดก็รู้สึกว่าผมก็มักครับมัก
ครับผม ท่อนฮุกมันลองไว้ไงนะผมโดนท่อนฮุกกันลองสดๆให้พี่น้องฟังนะครับ
คำว่าแพ้คำเดียวแล่นต่ำใจอ้ายจนแตกสลาย เจ็บหลายสิตายย้อนน้องเลือกเขา สิไปต่อจังใด ลมหายใจของอ้ายคือเจ้าเจ็บหลายที่น้องหักแต่เขา เบิดใจน้องก็มีแต่เขาอ้ายแพ้เขา สุยา
โอ้เสียงดีเลยเสียงดีเลย
ง
มากครับโดนเจ็บ
คำว่าหักคำว่าแพ้คำเดียวโอ้ยนี่สิหายไปน้ำหมดเลยโอ้ยไม่ต้องไปขึ้นฮอดแล้วเมียเก่าน้ำตาผ่านเลยพี่น้องเอ้ยศิลปินข่อย
ครับผม น้ำตา
<laughs> สู้เขาไปไกลๆสู้ไปไกล
เป็นคนที่อ่อนไหวกับความรู้สึกเนี่ยเพราะว่าเคยมีประสบการณ์
อ่อนไหวกับความรู้สึกกับความรักเป็นวะครับ
แม่นครับ
นี่ครับนี่ครับถ้าเบิ่งดีๆครับน้ำตาเขาผ่าน <laughs> อินเนาะอินก็นี่แหละครับก็เป็นศิลปินมาจาก
อินครับอินครับ พี่
inner
ครับเพลงดีดีครับ
คุณหนึ่งเนี่ยผมว่าด้วยน้ำเสียงด้วยอย่างต่างๆเนี่ยเคยลองแนวเพื่อชีวิตมาก่อนมันปะ
แม่นครับผมก็ ลองน้ำลานอาหารนี่ก็ส่วนใหญ่จะลองเป็นเพื่อชีวิตนะครับ
ส่วนใหญ่สิออกแนวเพื่อชีวิตแล้วที่มาพลิก
ครับผม
character เจ้าของเป็นลูกทุ่งอีสานอีดีได้จังไงครับ
จริงๆแล้วผมก็ มักทุกแนวเลยครับ ลูกทุ่งสตริงหมอลำผมก็มักลอง
หมอลำไม่ได้ปะ
หมอลำก็
เอาหมอลำมาจักหน่อยนะหมอลำนะจัก
<laughs>
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจพี่มอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวัน
โอ้
ลืม
สุดยอดสุดยอดโอ้ได้หลายแนวเลยโอ้โหยินดีกับค่ายวีหกครับได้ศิลปินคุณภาพไปเลยนะฮะ
เป็นคนมักฟังเพลงครับ
โอ
มักฟังมัก้ร้องนะครับแต่น้อยแล้ว
แสดงว่ามักร้องเพลงมาแต่น้อยแล้วแต่ว่าบ่ได้เคยมีโอกาสเลยมันบ่ครับ
ครับผม แม่นครับเพิ่งได้มีโอกาสครับค่ายวีหกครับเพิ่นให้โอกาสในทำซิงเกิลกับเพิ่น
คือตอนแรกที่เป้าหมายแรกที่เฮาเขามากรุงเทพเลยคือเขามาเห็นงานซื่อๆมัน
แม่นครับ
บ่ได้เขามาแบบอยากสิมาเป็นนักร้อง
ยังบ่มีความคิดในจุดนั้นนะครับแต่ว่าก็อยู่ข้างในก็อยากถ้ามีโอกาสก็อยากเฮ็ดจังซี่นะครับแต่ก็ต้องเฮ็ดงานไปก่อนจังซี่นะครับ
พอเห็นงานปุ๊บแล้วก็เขาเอ่ยว่ามันเป็นบันได step ไปนะครับเห็นงานปุ๊บก็เริ่มไปอ่ะร้องเพลง
แม่นครับ ครับผม
ร้านอาหารแรกๆเขาอาจสิแค่ไปเที่ยวกันลองคาราโอเกะเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
<laughs> ที่นี่ จังไหนนะ
คาราโอเกะแหละครับ
ใช่ละคาราโอเกะก่อน
เพราะไปหยอดเหรียญแต่สมัยก่อนนะครับไปหยอดเหรียญลองอย่าง
ครับผม
ลองไปลองมาก็มีประกวดนำงานวัดงานแฝงเนี่ยก็ขึ้นประกวดก็เริ่มติดขึ้นเวทีเริ่มติดขึ้นมาครับมาเรื่อยๆครับ
ที่นี่เริ่มชำนาญขึ้นแล้วที่นี่ก็ได้มีโอกาสไปร้องเพลงในร้านอาหารไปเป็นนักร้องเลยที่นี่เขาไม่ได้เป็นแขกแล้ว
แม่นครับ ครับ
นะครับจนกล่าวว่าเป็นศิลปินเต็มโตนะครับผมโอ้ยินดีนำยินดีนำนะครับเดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่ง
ครับผม
MV เพลง
แพ้เขาครับผม
ไปเบิ่งครับพี่น้อง สิน่าสนใจขนาดไหนได้เจอกันช่วงหน้าครับ รายการเว่านัวหัวม่วน ครับมาช่วงที่3ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมแหมเผลอแป๊บเดียวช่วงสุดท้ายไปแล้วสวัสดีพี่เสิร์ชด้วย
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับพี่เสิร์ชครับปกติมาวันศุกร์
ก็วันนี้น้องบอกผมมีธุระวันศุกร์งานเยอะเลยสิ
อ๋อ ตัวเองไม่ว่างเนอะ
งานเยอะ
อ้าววันนี้พี่เสิร์ชมีกิจกรรมอะไรมาฝากครับผม
ครับผมวันที่ 14 ธันวาคมนะครับ เราก็จะไปร่วมแจกข้าวของน้องๆที่โรงเรียน สุเราบ้านเกาะ
สุเหร่าบ้านเกาะอยู่
หนองจอก
หนองจอกมีนบุรีนี่เอง
คลอง 13 ใช่นะครับ
นะครับ
ใครว่างใครสะดวกไปทานอาหารมื้อเที่ยงด้วยกันนะไปเลี้ยงน้องไปแจกของ เพราะว่าคุณก้องนะครับเจ้าของเรื่อง
ครับผม
<laughs> ต้นเรื่องคุณเหน่ง และก็คุณปูนะฮะสามคนนี้เขาเป็นสามใบเถา
ครับผม
จะทำบุญร่วมกันตลอด ก็เลยฝากบอกว่าจริงๆวันนี้จะมา
ครับ
นะพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าเดี๋ยวให้ไปช่วยขนของเตรียมงาน
อ๋อ
ก็เลยปล่อยพี่เสิร์ชมาคนเดียว
14 ธันวานี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ นะฮะ
จากการร่วมงานกันหลายๆฝ่ายเนาะ
ครับถือว่าเป็นวันเด็ก วันแรกเพราะกิจกรรมนี้เราจะมีประมาณ1 เดือน
อ่าฮะ
กลางเดือนธันวายาวถึงกลางเดือน
มกราเลย
มกราใช่
ก็คือชนเลย16 มกรา16
ใช่
มกราวันครูวันเด็กอาทิตย์ที่ 2 วันอาทิตย์ที่ 2 วันเสาร์ที่2นะครับโอ้ผมก็เลยวัยเด็กมานานแล้วจำไม่ค่อยจะได้
12 วันเสาร์ที่ 2เสาร์ที่ 2 ครับ ครับ
นะครับผมยังไงก็เชิญชวนก็แล้วกันนะครับอยู่ที่ไหนนะครับอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ที่ สุเหร่าโรงเรียนนะโรงเรียนสุเหร่าบ้านเกาะ
ครับ มีศิลปินไปไหม
ศิลปินน้องๆที่ว่างสะดวกไปก็คือไปร่วมด้วยช่วยกันร้องรำทำเพลงนิดหน่อย
อ่า ครับผม อ่า
แต่จะเอาของไปแจกน้องๆเป็นหลักแล้วก็เลี้ยงอาหารมื้อเที่ยง
นะครับ โอ้ดีเลยดีเลยนะครับมีลาบหมูไหม
ครับผม มี <laughs> เราไปกินเอง
<laughs>
<laughs> เอาไป
เดี๋ยวไปซื้อเหล่าจะมีลาบหมูด้วย
คือเราวิลาบหมูใช่ไหม
เราเอาไปกินเองไง
เออ
<laughs> นั่นแหละ
นะครับโอเคโอเคนะครับพี่น้องก็เรียนเชิญนะครับผมไปร่วมบุญกันถ้าใครอยากฝากสิ่งของอะไรได้ไหม
ครับ ได้เลยนะครับเพราะตลอดเดือนคือ
ได้เลย
ครึ่งเดือนธันวาถึงครึ่งเดือนมกราเราจะจัดกิจกรรมตลอด
ครับผม
นะว่าเราจะไปที่ไหนยังไงกันบ้าง แต่12เราจะปิดท้ายที่บางกะปิ
ปิดท้ายในวันเด็กเลย
นะครับ ใช่ถูกต้อง
ในที่บางกะปิเลยนะครับผมก็เป็นกิจกรรมดีๆจากพี่เสิร์ชนะครับวันนี้เอาที่คุณหนึ่งเมื่อ
ครับผม
ครับ
สักครู่นี้ MV โอ้ย กินถึงเนื้อถึงใจมาก
เจ็บจริงครับ MV ก็เจ็บครับ MV ก็เจ็บ
เจ็บจริงนะ เจ็บใช่ไหมเพี้ยเลยนะ
เพี้ยเลยครับ
โดนจังๆเลยนะ
โดนจังๆหงายหลัง
นี่
เขาพูดว่าไงนะ
แพ้เขาสู้ยาง
แพ้เขาซื้อยาง
แพ้
ต้องไปฝึกวิทยายุทธกับป้อ
เขาสู้ยาง ใช่ไหมครับ
อุ้ยเสือป้อนี่เขาไม่ยอม
จะได้ไม่แพ้
โอ้ยผู้ชายเข้าแพ้ได้แต่ว่าเรื่องนั้นหามแพ้เขาเด้
แพ้เลย
ห้ามแพ้
น่า
ห้ามแพ้ไม่ได้
เลยครับ ขีดเส้นเลยห้ามเด็ดขาด
คิดห้ามแพ้นะครับ เอาสุดท้ายนี่อยากให้คุณหนึ่งฝากผลงานนะครับผม
ครับผมก็ ขอฝากผลงานเพลงแพ้เขาด้วยนะครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมหนึ่งพนม V6 ติดตามรับฟังรับชม MV โดนๆได้ที่ช่อง YouTube V6 Music Official แล้วก็ Facebook V6 Music ครับผม
ครับผม
ฝาก ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าอยากให้ดู MV เพราะว่ามันจะมีภาค 2มีภาค
มีผักสองต่อป่ะ
2 คือต่อเป็นเพลงน้องบอสซึ่งปล่อยไปเมื่อไม่กี่วันนี้ครับ
อ๋อเป็นศิลปินคนละคนแต่ว่าเฮ็ด MV ต่อเนื่องกัน
แมนครับ MV ตัวเดียวกับเป็นภาค 2 ของ
โอ้ เนื้อหานี่ต่อเนื่องกันเพลง
ครับผมเป็นเพลงที่ว่างสุดท้ายของน้องบอสธีรพงศ์บทสรุปของเรื่องเล่าของ
โอ้
MV นะครับ
พอแพ้เขาเสร็จปุ๊บก็เหลือที่ว่างสุดท้ายเหลือแต่เฮาเรียงประมาณสี่เนาะว่างเปล่าแล้วนะครับ
แมนว่างเปล่า ว่างเปล่า ทำใจเลยแหละครับ
พูดถึงในแฟนครับมาติดตามทาง Esan-TV เมื่อกี้น้องอาร์มอมอนเทบอกว่าเคยเจอพี่หนึ่งฝากทักทายด้วยนะครับแล้วก็มีหลายๆคนนะครับทักทายกันเข้ามานะครับโอ้ลองมวนแน่
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ
นะครับผมศิลปินคุณภาพอีหลีนะครับคุณหนึ่งนะครับ
ฝากติดตามไปด้วยครับ
ครับผมเอาละมือนี้ทั้งรายการนะครับต้องขอขอบคุณคุณหนึ่งนะครับและก็พี่เสิร์ชนะครับกิจกรรม
ขอบคุณครับ
ครับ
ดีๆนะครับของพี่เสิร์ชนะครับก็ติดตามกันได้เรื่อยๆนะที่
ครับ
Facebook สารพันบันเทิง
ถูกต้องนะครับหรือจะเป็นสารพันบันเทิง
นะครับ
Channel นะฮะติดตามได้นะครับในรายการของเรานะฮะที่นี่ก็ทุกวันศุกร์แต่วันนี้พิเศษ
ครับทุกวันศุกร์ก็เจอกันเหมือนเดิม
<laughs> วันนี้พิเศษ
วันนี้มาวันพุธแหกกฎหน่อย
อังคารน้องทำไม
อังคาร ตาย ลงมือลงเว้น
เร่งวันเร่งคืนเพราะงานเขาเยอะไง
ลงมือแล้ว งานเยอะเลยครับช่วงนี้
สาธุสาธุ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาไปแล้วไปหน้างานเสร็จสรรพเรียบร้อยทำไมเจ้าภาพไม่มาสักทีเนี่ย ไปผิดวัน
ผิดวันใช่ไหมครับไปก่อน
สาธุสาธุสาธุ เอาคุณหนึ่งเบอร์ติดต่องานเบอร์ยังครับ
ครับ
ครับผมเบอร์ติดต่อ
094
094
094 953 5154 ครับผม
โอ้ย
ฝาก
นี่
รับ
ด้วยนะครับ
คือปกติแล้วคนอื่นรับงานให้
ผมงงกับเบอร์โทรตัวเองครับ
<laughs> ผู้จัดการพัดบอกเดี๋ยวตกงานไป
โดนดูแน่ครับผมงงกับเบอร์โทรตัวเองขออภัยด้วยครับผม
ครับผม โอเคครับผมขอบคุณหลายๆนะครับด้วยแบบมีซิงเกิลใหม่กับมากันอีกนะครับ
ครับผม เดี๋ยวมาฝากอีกแฟนเพลงแฟนรายการอีก
ครับผมโอเคครับ
ครั้งหนึ่งครับผม
มื้อนี้เวลาเบิร์ดแล้วด้วยครับพี่น้องครับลำลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่มื้ออื่นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับผม